พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เช้าวันนี้ เราจะ รับประทานอาหารมื้อเช้าด้วยกันจากพระคำนำพระพร จากพระกิจจากพระคริสตคัมภีร์สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเจ็ดดังนี้พวกเขากลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความชื่นบานเพราะพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขาเปรมปรีเย้ยศัตรูของพวกเขา อาเมน หัวข้อเรื่องในเช้านี้เป็นคนส่วนน้อยที่มีความสุข องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่ใช่นักปกครองในระบอบประชาธิปไตยท่านที่รักดังนั้นพระองค์ไม่ต้องการเสียงส่วนใหญ่มาสนับสนุนพระองค์เลย พระองค์เพียงต้องการผู้ร่วมงานที่สัตย์ซื่อและเชื่อฟังพระองค์เท่านั้นแม้จะมีแค่หยิบมือเดียวพระองค์ก็จะร่วมงานกับพวกเขา แม้การเชื่อ ฟังพระเจ้าจะทำให้เรากลายเป็นเสียงส่วนน้อยของโลก ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ตัดสินใจเลือกทางแห่งการเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ จากประวัติศาสตร์แห่งการสร้างชาติของอิสราเอลในยุคของโมเสสมีคนหนุ่มสองคนที่ให้บทเรียนอันล้ำค่าเขาคือคนส่วนน้อยที่ไม่อาจมองข้ามได้ ใน กันดารวิถีบทที่สิบสาม ท่านที่รักหลังจากชนชาติฮีบรูออกจากการเป็นทาสในอียิปต์พวกเขาก็เดินทางมาถึงคาบสมุทรซีนาย ที่นั่นพระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติเพื่อให้เป็นกฎระเบียบในการดำเนินชีวิตแก่ประชากรเหล่านั้น พวกเขาเดินทางจากถิ่นทุรกันดาร ศีน จนถึงปาลานและเนเกบและเมื่อใกล้ประชิดแผ่นดินคานาอันซึ่งพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่า พวกเขาจะเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่นั่นเวลานั้นโมเสสสูง โมเสส ส่งผู้สอดแนมสิบสองคนไปสำรวจแผ่นดินคานาอันซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งคำทรงสัญญานั้น แต่ผู้สอดแนมทั้งสิบคนมารายงานว่าแผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำผึ้งน้ำนม ก็จริงแต่การศึกครั้งนี้จะพ่ายแพ้แน่เพราะประชาชนของเมืองนั้นรูปร่างสูงใหญ่ ชำนาญศึกและกำแพงของเขาก็แน่นหนามีเพียงโยชูวาและคาเล็บเท่านั้นที่กล่าวอย่างมั่นใจว่าพระเจ้า จะให้พวกเราชนะและยึดแผ่นดินนี้ได้ ท่านที่รักเมื่อเสียงส่วนใหญ่ไม่ยอมเข้าไปยึดแผ่นดินพระเจ้าจึงบอกกับพวกเขาว่าพวกเขาจะต้องเดินหลงทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารอีกสี่สิบปี และคนรุ่นที่มีอายุยี่สิบปีขึ้นไปจะตายก่อนที่จะได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ จะมีแต่โยชูวาคาเลบและอิสราเอลรุ่นต่อไปเท่านั้นที่จะได้เข้าไปยึดครองแผ่นดินแห่งพระสัญญาดังนั้นอย่ากลัวเลยที่จะเป็นคนส่วนน้อยที่มีความสุขมากกว่า พี่น้องเช้าวันนี้ขอพี่น้องเริ่มต้นดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเหมือนอับราฮัม เชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่พระองค์ทรงฤทธิ์และพระองค์จะทรงนำท่านทั้งหลายผ่านวิกฤตปัญหาอุปสรรค และนำท่านไปสู่ชัยชนะก็คืออยู่ในพระองค์ด้วยสันติสุข มีปัญญาดังโซโลมอนเพื่อจะใช้ปัญญานั้นชนะความสงสัยความกลัวของตัวเอง ในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราตลอดทั้งวันนี้ครับพระองค์เพียงต้องการผู้ร่วมงานที่สัตย์ซื่อและเชื่อฟังแม้จะมีแค่หยิบมือพระองค์ก็ร่วมงานกับพวกเขาและทำให้เขาเกิดผลสำเร็จอย่างยิ่ง ขอพี่น้องเกิดผลสำเร็จเช่นที่พระเจ้ากำลังทรงทำให้อิสราเอลตอนนั้นตอนนี้ขอให้ท่านสำเร็จในองค์พระผู้เป็นเจ้าอาเมน